เลขสามตัวตรง หกศูนย์สาม งวดหน้า สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เด็กเด็ดแมนแมนครับ วันนี้เรามาดูสูตรเลขสามตัวตรงครับ อันดับแรกมาดูสูตรที่คำนวณกันครับ สูตรที่หนึ่งครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่น หลักหมื่นสามครั้งครับ จากนั้นบวกสิบล่างสองครั้งและเจ็ดคงที่ สูตรที่สองครับหลักแสนบวกสิบล่างบวกสิบล่าง บวกสามคงที่ สูตรที่สามหลักแสน บวกหลักหมื่นบวกสิบบน บวกสิบล่างบวกสิบล่างและบวกสามคงที่ครับ เดี๋ยวเรานำทั้งสามสูตรนี้ครับไปคำนวณและตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ จากนั้นครับเรานำทั้งสามสูตรครับ มาคำนวณกับรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมา เริ่มจากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า ล่าง หกหนึ่ง สูตรที่หนึ่งครับหลักแสนเลขหนึ่ง หลักหมื่น สามครั้งเลขศูนย์ สิบล่างสองครั้งเลขหกครับ และบวกเจ็ดคงที่ ต่อมาครับเลขในสูตรที่สอง หลักแสนเลขหนึ่ง สิบล่างสองครั้งเลขหกครับ จากนั้นบวกสามคงที่ สุดท้ายครับสูตรที่สาม หลักแสนเลขหนึ่ง หลักหมื่นเลขศูนย์ครับ สิบบน เลขเจ็ด สิบล่างสองครั้งเลขหกครับ และบวกสามคงที่ จากนั้นครับรวมตัวเลขที่ได้ทั้งสามสูตร หนึ่งบวกหกบวกหกบวกเจ็ดได้ ยี่สิบครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขศูนย์ หนึ่งบวกหก บวกหกบวกสามเท่ากับสิบหก ตัวท้ายหลักหน่วยครับเลขหก หนึ่งบวกเจ็ด บวกหกบวกหกบวกสามได้เท่ากับ ยี่สิบสามครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขสาม ศูนย์หกสามนะครับ เป็นเลขที่ได้ครับ ตรวจสอบครับกับเลขที่ออกงวดต่อมา ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สามตัว บนออก ศูนย์หก สามครับ ตรงกับเลขที่คำนวณงวดที่หนึ่ง ต่อมาครับคำนวณตรวจสอบงวดที่สอง ใช้รางวัลที่หนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามล่างศูนย์เก้านะครับ คำนวณทั้งสามสูตร สูตรที่หนึ่งครับหลักแสนเลขหก หลักหมื่นสามครั้งเลขศูนย์ จากนั้นสิบล่างศูนย์สองครั้ง แล้วบวกเจ็ดคงที่ครับ สูตรที่สองครับหลักแสนเลขหก สิบล่างสองครั้งเลขศูนย์ บวกสามคงที่ครับ สุดท้ายในสูตรที่สาม ใช้หลักแสนหกครับ บวกหลักหมื่นเลขศูนย์ สิบบนครับเลขหก สิบล่างสองครั้งเลขศูนย์ และบวกสามคงที่ ผลรวมครับ หกบวกเจ็ดเท่ากับ สิบสามครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขสาม สูตรที่สองครับหกบวกสามเป็นเก้า เลขหลักหน่วยคือเก้าครับ และสูตรที่สามนะครับ หกบวกหกบวกสามเท่ากับ สิบห้า ตัวท้ายหลักหน่วยห้าครับ นำมาเรียงจากทั้งสามตัว สาม เก้า ห้าครับ ตรวจสอบครับในวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สามตัวบนออก สาม เก้า ห้า ตรงในงวดที่สองนะครับ และนำสูตรนี้ครับมาคำนวณตรวจสอบเป็นงวดที่สามครับ รางวัลที่หนึ่งครับ เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้า ล่าง สี่ สาม ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาคำนวณตรวจสอบ สูตรที่หนึ่งหลักแสน เลขเก้าครับ หลักหมื่นสามครั้งเลขสี่ บวกสิบล่างครับเลขสี่ สองครั้ง และบวกเจ็ดคงที่ สูตรที่สองครับ หลักแสนเลขเก้า สิบล่างสองครั้งเลขสี่ บวกสามคงที่ สูตรที่สามครับ หลักแสนเลขเก้า หลักหมื่นเลขสี่ บวกสิบบนเลขเก้าครับ บวกสิบล่างสองครั้งเลขสี่ และบวกสามคงที่ ผลรวมตัวเลขครับ เก้าบวกสี่บวกสี่บวกสี่ บวกสี่บวกสี่บวกเจ็ดเท่ากับ สามสิบหกครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขหก ต่อมาครับสูตรที่สอง เก้าบวกสี่บวกสี่บวกสามเท่ากับ ยี่สิบครับ ตัวท้ายหลักหน่วยคือศูนย์ สูตรที่สามครับเก้าบวกสี่บวกเก้า บวกสี่บวกสี่บวกสามได้ สามสิบสามครับ เลขหลักหน่วยคือสามนะครับ นำทั้งสามตัวนี้ครับมาเรียง หก ศูนย์ สาม ครับ ทดสอบกับงวดต่อมาครับ ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกสามตัวบนคือ หก ศูนย์ สามครับ งวดที่สามนะครับ ครับจากทั้งหมดสามงวดที่ผ่านมาครับเราได้สามตัวบน จากนั้นเรานำสูตรนี้ไปใช้ในการคำนวณต่องวดต่อไปครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ นำรางวัลที่หนึ่งครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ สอง ห้า สาม หก ศูนย์ สามล่างเจ็ด เก้า มาคำนวณทั้งสามสูตร หลักแสนครับเลขสอง หลักหมื่นสามครั้งเลขห้า สิบล่างสองครั้งเลขเจ็ดครับ และบวกเจ็ดคงที่ สูตรที่สองครับ หลักแสนเลขสอง สิบล่างสองครั้งเลขเจ็ด บวกสามคงที่ สูตรที่สามครับ หลักแสนเลขสอง บวกหลักหมื่นเลขห้า สิบบนเลขศูนย์ครับ จากนั้นบวกสิบล่างสองครั้งเลขเจ็ด และบวกสามคงที่ รวมตัวเลขครับ สองบวกห้าบวกห้าบวกห้า บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับ สามสิบแปด ตัวท้ายหลักหน่วยเลขแปดครับ สูตรที่สอง สองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามเท่ากับ สิบเก้าครับ ใช้เลขตัวท้ายได้เลขเก้า และสองบวกห้า บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามเท่ากับ ยี่สิบสี่ เลขหลักหน่วยคือเลขสี่ครับ แปด เก้า สี่ ครับนำมาเรียงได้แปด เก้า สี่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาสรุปตัวเลขกันอีกครั้ง สามตัวบนคำนวณได้ แปด เก้า สี่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ